วันที่ สิบแปด บทเพลงสรรเสริญ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สองข้อที่หนึ่งกและข้อที่สิบ นางฮันนาได้อธิษฐานและกล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมในพระเจ้า ในพระเจ้ากำลังของข้าพเจ้าก็เข้มแข็ง ศัตรูของข้าพเจ้าจะแตกเป็นชิ้นๆ พระองค์จะทรงเอาฟ้าร้องในสวรรค์ต่อสู้เขา พระเจ้าจะทรงพิพากษาที่สุดปลายพิภพ พระองค์จะทรงประทานกำลังแก่พระราชาของพระองค์ และจะทรงเสริมอำนาจของผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ บทเพลงของนางฮันนาเป็นคำอธิษฐานที่เธอสรรเสริญพระเจ้า ที่ได้ตอบคำอธิษฐานของของเธอเรื่องที่เธอได้ขอบุตรชาย ใจความในคำอธิษฐานเป็นความมั่นใจในฤทธิ์อำนาจสูงสุดของพระเจ้า และการขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำ บทเพลงของนางฮันนาได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของพระวจนะคำ บทเพลงของเธอไม่ได้เป็นคำอธิษฐานส่วนตัวอีกต่อไป แต่เป็นพระวจนะคำอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อส่งต่อพระพรไปแก่ผู้ที่ได้อ่าน คำอธิษฐานของนางฮันนาลึกซึ้งกว่าประสบการณ์ส่วนตัวของเธอ เธอมองไปที่พระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียว ที่เธอนมัสการและยกย่องสรรเสริญ ฮันนาไม่ได้เจาะจงอยู่ที่ความทุกข์ ความโศกเศร้าของตัวเธอเอง หรือว่ามัวแต่ยินดีในพระพรที่ได้รับ แต่เธอกลับเพ่งไปที่พระเจ้า จากความทุกข์และการได้รับการช่วยกู้ เธอเห็นพระองค์ผู้เป็นพระเจ้าชัดเจน เธอกล่าวถึงความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ความสัตย์ซื่อมั่นคง ก็คือพระศิลา ทรงสัพพัญญู พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่ง พระองค์ทรงพระคุณ พระองค์ทรงมีฤทธิ์อำนาจ เป็นผู้สามารถพลิกได้ทุกสถานการณ์ และในคำอธิษฐานตอนจบ เธอได้พูดถึงคำพยากรณ์ ได้ทำนายถึงอนาคตเมื่อชนชาติอิสราเอลจะมีกษัตริย์ปกครอง คำว่ากษัตริย์หรือผู้รับการเจิม ก็คือองค์พระเยซูคริสต์ผู้จะมาทำให้คำพยากรณ์ทั้งหลายนั้นสำเร็จ มารีซึ่งเป็นมารดาของพระเยซูก็มีบทเพลงสรรเสริญ ซึ่งเรียกกันว่าบทเพลงของนางมารี ซึ่งปรากฏในพระธรรมลูกาบทที่หนึ่งข้อที่ สี่สิบหกถึงห้าสิบห้า ซึ่งคล้ายคลึงกับคำอธิษฐานของนางฮันนาตอนนี้เช่นกัน มารีเห็นถึงพระพรที่เธอได้รับเหมือนเช่นกับนางฮันนา คือพระเจ้าทรงเลือกให้เธอเป็นมารดาของพระเยซู ผู้ทรงเป็นพระเมสสิยา เธอจึงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยบทเพลง เช่นเดียวกับนางฮันนาและนางมารี เราก็ควรมั่นใจในอำนาจการควบคุมสูงสุดของพระเจ้า เหนือทุกเหตุการณ์ในชีวิต ให้ระลึกถึงการอวยพรและขอบพระคุณพระองค์เสมอ ขอให้พี่น้องได้ระลึกถึงพระคุณและความรักของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเรา และให้เราเองที่จะสรรเสริญพระองค์ในทุกๆวัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ การสรรเสริญพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้ ทำให้เรายอมรับการควบคุมของพระองค์เหนือทุกสิ่งในชีวิต เราจะอธิษฐานที่เราเองจะยอมมอบทุกๆด้านของชีวิตให้พระเจ้าเป็นผู้ควบคุม